นี้จะพูดกันถึงเรื่อง พหูสูตกับวิปัสสนา คำว่าพหูสูต แปลว่าการฟังมาก หมายถึงเป็นผู้ที่ ได้ยินได้ฟังมามาก อ่านศึกษา มีความรู้ ในด้านปริยัติ กว้างขวาง เรียกว่าเป็นพหูสูต และในการพัฒนา เพื่อความเป็นพหูสูต มีอยู่5อย่าง คือหนึ่ง พหูสุตตา ก็คือความมาก อ่านมาก เป็นคนที่ขยัน ในการเรียนรู้ ในการศึกษา ขยันในการ ใคร่ครวญพิจารณา จำสิ่งต่างๆได้ กว้างขวาง นี่เรียกว่าพหูสุตตา ทีนี้อย่างที่สอง ทะตา แปลว่าทรงจำได้ เมื่อได้ยินได้ฟังได้อ่าน ก็สามารถจำ หลักธรรม หรือสิ่งที่ได้ฟังได้อ่านนั้นได้ โดยเฉพาะหัวข้อหลักๆที่ควรจำก็สามารถจำได้ ทีนี้อย่างที่สาม วจสาปริจิตา ท่องวายด้วยวาจา คือสามารถ สาธยาย หรือว่าแสดง ด้วยคำพูด ให้ผู้อื่นฟังได้ นี่เรียกว่าวจสาปริจิตา ทีนี้อย่างที่สี่ มนสานุเปขิตา ก็คือเอาใจจดจ่อ สิ่งที่ได้ยินได้ฟัง สิ่งที่ได้จำมา เอาใจจดจ่อ ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ที่ท่านใช้คำว่ากัดไม่ปล่อย ก็คือเป็นลักษณะของสมาธินั่นเอง ทีนี้อย่างที่ห้า ทิฏฐิยาสุปฏิวิทา ขบ ด้วยความเห็น คือหมายความว่าวิเคราะห์ใคร่ครวญพิจารณา ได้ยินได้ฟัง จำมา แล้วก็ใคร่ครวญทำความเข้าใจ จนแตกฉาน ทุกแง่ทุกมุม <coughs> ในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังนั้น เมื่อพัฒนาอยู่บ่อยๆ ด้วยการใช้หลัก ห้าอย่างนี้ ความรู้ที่อยู่ในรูปของปริยัติ ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับ แล้วก็จะเป็น ผู้ที่เรียกว่าพหูสูต มีความรู้กว้างขวาง ขันธ์ห้าคืออะไร มีอะไรบ้าง แต่ละอย่างมีความหมายอย่างไร มรรคมีองค์แปด คืออะไร มีอะไรบ้าง ปฏิจจสมุปบาท จำได้คล่องแคล่วพูดได้ ดี เป็นผู้ที่แตกฉาน ใน หมวดธรรมต่างๆนี่เรียกว่าพหูสูตร ทีนี้ประการที่สองที่เรียกว่าวิปัสสนา คำว่าวิปัสสนาเนี่ยแปลว่าความเห็นแจ้ง วิเนี่ยแปลว่าแจ้ง ปัสสนาแปลว่าเห็น วิปัสสนาก็แปลว่า ความเห็นแจ้ง คำว่าวิปัสสนานั้นเป็น ความรู้ที่อยู่ในรูปของ <coughs> การประพฤติปฏิบัติ เป็นความรู้ที่สามารถตัดกิเลส เอาชนะความทุกข์ได้จริงๆ โดยเฉพาะที่ละเอียดลึกซึ้งขึ้นไป วิปัสสนาในระดับโลกุตระ ก็คือเห็นแจ้งต่อพระนิพพาน <coughs> ประจักษ์ต่อสุญญตา ไม่ใช่คิดคำว่าวิปัสสนานั้นไม่ใช่คิดเอา ไม่ใช่คำนวณ ไม่ใช่คาดคะเน ไม่ใช่จินตนาการ แต่เห็นแจ้งอยู่จริงๆ เช่นยกตัวอย่างว่าใครมาด่า เห็นแจ้งอยู่จริงๆ ป้องกันไม่ให้ความโกรธเกิดขึ้นมาได้จริงๆ ความรู้ความฉลาดที่สามารถ ป้องกันไม่ให้ความโกรธเกิดขึ้นมาได้ นั่นแหละคือวิปัสสนา หรือถ้าว่ามีใครมาชมมาสรรเสริญ มีความรู้ความฉลาด ป้องกันไม่ให้ดีใจพอใจเกิดขึ้นมาได้ ความรู้ความฉลาดอันนี้แหละคือ วิปัสสนา ผู้ที่มีวิปัสสนาถึงที่สุดก็คือพระอรหันต์ เห็นแจ้งต่อสุญญตา ประจักษ์ต่อพระนิพพานถึงที่สุด สิ่งที่เรียกว่ากิเลส อาสวะ อนุสัย ในทุกระดับ ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นมาอีกต่อไป นั่นแหละคือสุดยอดของวิปัสสนา ฉะนั้นคำว่าวิปัสสนาซึ่งแปลว่าความเห็นแจ้ง เป็นความรู้ เป็นความฉลาด ที่อยู่ในลักษณะของการ ประพฤติปฏิบัติจริงๆตัดกิเลสเอาชนะความทุกข์ได้จริงๆ พระอานนท์ ก่อนที่จะ สังคายนาครั้งที่หนึ่ง หรือว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พระอานนท์เป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าพระอานนท์เป็นพหูสูต และพระอานนท์ก็เป็นพระอรหันต์ด้วย ฉะนั้นพระอานนท์ จึง สมบูรณ์ทั้งฝ่ายพหูสูตและวิปัสสนา การพูดธรรมะก็คงยุติไว้เพียง เท่านี้